อัปเดตดวงชะตาชาวธนูในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะ มีดาวสัมพันธ์กับลัคนาที่ค่อนข้างดีนะรวมทั้งเรื่องของดาวการงานนะคะ มีทิศทางดีขึ้นนะรวมทั้งพละกำลังและการโคจรก็ราบรื่นดีขึ้น ส่งผลอย่างไรกับภาพรวมของชาวธนูไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 ธันวาคมถึง 14 มกราคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะสำหรับชาวธนูนะคะในช่วงตุลาคมนะมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพระเกตนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่การเล็งลัคนานะคะ ก็คือสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะ ดาวพระเกตจะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะ ก็คือเรื่องของการมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะคะ เรื่องของโชคบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องคู่ครองนะหรือเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ ดาวพระเกตนะคะ กระตุ้นเรื่องของ จิตสัมผัสเรื่องของ sixth sense นะคะ เรื่องของอะไรที่อธิบายได้ยากนะ ดังนั้นช่วงเวลานี้หากมีเรื่องของความฝันความรู้สึกไอเดียจินตนาการต่างๆที่ผุดขึ้นมานะ บางครั้งก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะคะ มีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาแบบต่างชาติต่างประเทศแดนไกลนะคะ หรือคนที่ห่างหายไปนานมีโอกาสได้กลับมาสัมพันธ์เกื้อหนุนกันทางการงานการค้านะคะ คุณอาจมีเรื่องด่วนๆเกี่ยวข้องมาทางเรื่องของคู่ครองก็ได้นะคะ หรือช่วงเวลานี้มีเรื่องของการไปทำบุญนะ ไปวัดวาอารามไปสถานที่เก่าแก่โบราณนะคะ หรือลูกค้าช่วงนี้ที่ นำเงินนำทองหรือว่าเรื่องของการงานมาให้มักเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นธีมไทยๆนะคะ หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับทางศาสนาสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งที่โดดเด่นนะคะ ก็คือดาวเรื่องงานนะคะ ดาวการงานของชาวธนูนะคะ ตั้งแต่ 28 กันยายนไปนะคะ มีมาตรฐานค่อนข้างโดดเด่นก็คือเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีนะคะ เรื่องงานการจึงมีลักษณะ อยู่ดีๆก็มีงานเข้ามามากนะคะ มีเรื่องของการติดต่อสื่อสารเยอะนะ หรือว่าลูกค้าเข้ามาจากหลายๆทางที่เราทำตลาดไว้นะคะ เรื่องของกิจกรรมที่ต้องไปเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะขึ้นก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นธุระปะปังคนใกล้ตัวนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะสำหรับดาวพุธตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีส่งผลดีกับเรื่องงานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเข้าสม่ำเสมอนะคะ ใครที่หางานช่วงนี้ถือว่าการงานในเดือนนี้นะคะ มีกำลังสูงสุดในรอบปีแล้วนะ ดังนั้นก็เป็นจังหวะดีที่จะรีบเร่งขวนขวายเรื่องหางานหาการนะคะ สำหรับดาวพุธยังเป็นเรื่องของการสื่อสารได้ด้วยนะ เมื่อดาวมีกำลังสูงกำลังแรงนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องประสิทธิภาพนะ ช่วงนี้หากจะไป พูดจาพูดไกล่เกลี่ยขอความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าประนีประนอมโน้มน้าวเรื่องลูกค้ายอดขายต่างๆ ก็ถือว่าพูดมากก็ได้ผลมากนะ แต่ก็ต้องพูดในเรื่องที่ดีเป็นมงคลนะคะ ใช้วาทศิลป์ในการพูดสักนิดนึงนะ ผลประโยชน์จากเรื่องของการสื่อสารก็จะได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ช่วงนี้นะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารก็ได้นะ การเซ็นสัญญายื่นเรื่องนะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีเหตุให้จำเป็นต้อง เตรียมการเต็มตัวนะคะ มีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้ contract สัญญานะไม่ว่าจะเป็นเซ็นเพื่อการงานนะคะ หรือว่าร่วมมือเป็น partner ตกลงร่วมใจกันในเรื่องของผลประโยชน์การค้าการขายนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องในเรื่องงานด้วยนะ เกี่ยวข้องในเชิงที่ดีก็คือให้การสนับสนุนนะคะ หรือช่วงเวลานี้เนี่ยมีการติดต่อกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องงานด้วยนะคะ เรื่องของการเดินทางก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะ บางคนได้เดินทางท่องเที่ยวบ้าง บางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องธุระที่เข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไกลได้นะคะ ดาวพุธนะคะยังเกี่ยวข้องกับเรื่อง การสื่อสารนะในเชิงอุปกรณ์ก็ได้ บางคนก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ได้ของดีของราคาแพงนะคะ หรือใช้เงินไปกับเรื่องของเทคโนโลยี เพื่อเอาไปเกื้อหนุนเรื่องการหาเงินต่อไปนะคะกับดาวการงานของชาวธนูที่ผ่านมาถือว่าเดินโคจรผิดปกติในบางส่วนนะในหลังวันที่ 28 ไปนะคะ เดินหน้าราบรื่นดีขึ้นรวมทั้งกำลังก็โดดเด่นขึ้นมา ต่อเนื่องไปจนถึงตลอดเดือนตุลาคมนะคะ ที่ดาวพุธก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภะในช่วงหลังวันที่ 15 ไปนะคะ ดังนั้นก็เป็นจังหวะดีเรื่องงานการของชาวธนูหากมีอุปสรรคอยู่นะคะ ถือว่า มีแนวโน้มคลี่คลายได้ด้วยเรื่องของการพูดการเจรจานะเรื่องของการทำหนังสือชี้แจงหรือว่าอะไรที่เป็นลักษณะการวิ่งเต้นก็ได้ผลดีนะคะ ดาวรับผลของชาวธนูนะคะ เป็นดาวศุกร์นะคะ ที่ผ่านมามีการโคจรผิดปกติเช่นกันนะส่งผลเรื่องลาภผลบางอย่างเนี่ยชะลอตัวไปนะคะ ลาภผลบางอย่างที่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็เข้าสู่สภาวะที่ ช้าๆหน่วงๆนะหรือว่าได้มามักมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะ เก็บเงินเป็นก้อนยังไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้เนื่องจากดาวลาภผลถือว่ามีปัญหานะคะ ดาวลาภผลกับดาวอริของชาวธนูเป็นดาวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเมื่อ เดินผิดปกติคู่แข่งศัตรูอุปสรรคก็ผิดปกติไปด้วยนะบางช่วงมีความอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ บางช่วงก็เข้มแข็งขึ้นมา ซึ่งส่งผลในเรื่องความแปรปรวนในเรื่องเหล่านี้นะคะ อย่างไรก็ดีในวันที่ 9 ตุลาคมก็เป็นจังหวะดีที่ดาวลาภผลของชาวธนูนะจะเริ่มกลับมาโคจรเป็นปกตินะคะดังนั้นส่งผลดีเรื่องทิศทางลาภผลเรื่องความคืบหน้าในเรื่องผลกำไรการคืบหน้าทางการเงินต่างๆ ก็ขยับดีขึ้นนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนสุภะแล้วก็ไปเจอดาวคู่ศัตรูอีกครั้งหนึ่งนะเรียกว่าเคยเดินมาแล้วตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ ส่งผลปัญหาบางอย่างก็อาจจะมีกลับมาให้แก้ไขนะคะ เรื่องของบุคคลบุคลากรนะหรือเพื่อนร่วมงานบางคนนะก็ส่งผลกับปัญหาเก่าๆเดิมๆของชาวธนูได้ แต่อย่างไรก็ดีในรอบนี้นะคะ ดาวศุกร์จะเดินหน้าไปเลยนะก็คือไม่ย้อนกลับแล้วดังนั้นปัญหาหลายๆ อย่างหรือปัญหาเรื้อรังนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายหรือหาจุดจบลงตัวได้นะคะ อาจมีสภาวะการแบกรับเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องครอบครัวอะไรบ้างปะปนนะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ และดาวศุกร์ก็จะเดินผ่านจุดนี้ไปนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ดาวที่อยู่ในภพเรือนรับผลเป็นดาวอังคารนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับชาวธนูในเชิงของ ลาภลอยลาภเล็กๆน้อยๆนะคะหรือเงินอะไรที่เป็นพิเศษเข้ามาแบบลูกย่อยนะแต่มาบ่อยๆได้นะคะดาวอังคารจะเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะแต่กำลังเป็นประกำลังก็คือไม่ค่อยแน่นอนดังนั้นลาภผลของชาวธนูนะมีบางจังหวะได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะแต่หาความสม่ำเสมอบางทีก็ไว้วางใจตรงจุดนั้นไม่ได้นะคะดาวอังคารนะคะจะไปเล็งกับดาวตัวตนของชาวธนูนะเกิดคู่สมพลขึ้นนะคะอาจจะส่งผลให้ชาวธนูก็มีโชคลาภเข้ามาเนืองๆนะเกี่ยวเนื่องจากเรื่อง การเสี่ยงโชคลงทุนบางประเภทนะคะเรื่องของผลกำไรเล็กๆน้อยๆที่ทยอยเข้ามาการค้าขายแบบต่อชิ้นกำไรไม่มากนะแต่ซื้อบ่อยซื้อถี่นะคะเรื่องของการได้โชคลาภจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะเรียกว่าเป็นการพลิกแพลงดัดแปลงต่างๆนะคะได้ลาภจากเรื่องคนต่างวัยเยาวชนนะคะหรือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีช่วงนี้ยังคงมีลาภผลเกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องเงินทองของชาวธนูนะคะดาวเสาร์นะคะเดินถอยหลังจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะดาวเสาร์จะเริ่มเดินหน้าแล้วส่งผลดีกับชาวธนูนะเมื่อดาวการเงินก็จะเริ่มเดินโคจรเป็นปกตินะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวธนูที่มีครอบครัวนะคะดาวครอบครัวของชาวธนูนะก็คือดาวพฤหัสและดาวตัวตนนะเป็นดาวเดียวกันนะคะชาวธนูจึงมีความผูกพันกับเรื่องครอบครัวเครือญาติค่อนข้างมากนะคะบางท่านเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องสินทรัพย์นะในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรค่อนข้างมากนะคะดาวพฤหัสช่วงนี้ยังคงถือว่าเป็นจังหวะการย้อนวิถีก็คือถอยองศาอยู่นะคะแล้วก็ส่งผลเรื่องความคืบหน้าทางสินทรัพย์มันก็ถอยไปด้วยนะเรียกว่าอยู่ในสภาวะทรงๆเป็นภาระค่าใช้จ่ายเดิมๆนะคะที่จะซื้อจะมีสินทรัพย์ใหม่ๆเพิ่มนะไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านที่ดินเลือกสวนไร่นาการเกษตรต่างๆมันก็เลยอยู่ในสภาวะที่ชะลอตัวไปด้วยนะคะจะดีสำหรับบางประเภทเช่นมือสองนะคะหรือเอาของเก่าออกมาทำใหม่การเสียเงินไปกับเรื่องของการตกแต่งซ่อมแซมต่างๆสิ่งเหล่านี้ทำในช่วงเวลาที่ดาวถอยก็เหมาะสมนะคะกับเรื่องคู่ครองเดือนนี้มีกิจกรรมเยอะนะเนื่องจากดาวไปกระตุ้นหลายส่วนนะคะใครที่มีคู่นะเดือนนี้อาจจะมีเหตุนะต้องมีธุระปะปังเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะคะเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้นะหรือช่วงเวลานี้นะคะไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เป็นสภาวะต่างตอบแทนนะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะแล้วมาเป็นกิจกรรมหน้าที่ของเรานะคะเรื่องของบุตรหลานบริวารเดือนนี้นะคะมีกำลังเป็นประนะถือว่าอาจจะอยู่ในสภาวะพึ่งพาได้น้อยลงนะเนื่องด้วยภารกิจที่จะต้องอยู่ห่างกันก็ได้นะคะเรื่องบริวารนะถือว่าพึ่งพาได้มั่งไม่ได้มั่งในเดือนนี้นะคะสำหรับเรื่องของคนโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหมู่เพื่อนสังคมแวดวงก็คือดาวราหูนะคะก็จะขยับย้ายในวันที่17ตุลาคมนะถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงสังคมนะคะหรือมีแนวโน้มว่า คนในกลุ่มในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะหรือคนที่คุ้นเคยเขาอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้นะในรอบ1ปีครึ่งนะคะหลังจากวันที่17ตุลาคมไปเรื่องของการคบหานะคะผู้อุปถัมภ์ความสัมพันธ์ต่างเพศต่างวัยต่างๆช่วงนี้นะคะ ก็มีดาวไปกระตุ้นนะอาจจะมีเรื่องของ คนรักเก่ารักเดิมย้อนกลับมานะหรือว่าช่วงเวลานี้การคบหาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเป็นเรื่องของคนต่างวัยนะคะต่างอายุต่างทัศนคติที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเรื่องกัลยาณมิตรการงานหรือจะคบหาก็เกี่ยวข้องได้นะคะอย่างไรก็ดีดาวเนี่ยมีการโคจรผิดปกติเพิ่งจะเริ่มเดินดีขึ้นอาจอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะมีเรื่องของการกลับไปกลับมาในเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องความสัมพันธ์ได้ในช่วงนี้นะคะสุขภาพของชาวธนูนะคะดาวประจำตัวยังคงถอยหลังนะแบบยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะสุขภาพบางอย่างนะเช่นเรื่องของการเรียนรู้นะเรื่องของการรับอะไรใหม่ๆก็อาจจะต้องใช้เวลานะเนื่องจาก มีผลกระทบกับส่วนของเรื่อง สมองเรื่องของความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะโรคภัยบางอย่างนะที่เป็นโรคประจำตัวที่หายไปหรือทุเลาไปก็อาจจะมี แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนในช่วงที่ดาวมีการผิดปกตินะคะสำหรับเยาวชนนะคะหรือใครที่อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษานะก็จะเป็นสภาวะที่ เหนื่อยๆเรื่อยๆนะคะอาจต้องใช้ความพยายามสูงขึ้นในเรื่องการสอบการแข่งขันการเรียนรู้นะแต่ถือว่าจะได้รับผลประโยชน์ผลสำเร็จนะจากการทุ่มเทในช่วงที่ดาวถอยนี้นะคะในช่วงต้นเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวธนูนะคะอยากทำบุญเสริมดวงในช่วงที่ดาวราหูจะย้ายในวันที่17ตุลาคมนี้นะคะเป็นดาวราหูนะคะที่จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวธนูนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ได้เรื่องครอบครัวเรื่องการงานนะคะผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้นะคะมีโปรโมชั่นมาฝากชาวธนูอยู่ในช่วงนี้นะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคา159 บาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะ เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ